สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันที่ 13 นะครับกันยายน 2025 ก็เป็น วันที่เราระลึกถึงนักบุญยอห์นคริสโสสโตม ซึ่งเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรคริสตศตวรรษที่ 14 นะครับท่านเกิดประมาณปีคศ 347 เสียชีวิตเมื่อ 407 นะครับเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักเทศน์ผู้เก่งกาจและวิจารณ์การใช้อำนาจในทางที่ผิดของผู้นำฝ่ายอาณาจักรและศาสนจักรพระองค์ ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในปุโรหิต ผู้ศักดิ์สิทธิ์3องค์เคียงข้างกับนักบุญเบซิลและนักบุญเกรกอรีนะครับนี่ก็เป็น ประวัติย่อๆของท่านก็เป็นดังนี้เพราะนั้นพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูจากบทอ่านนะครับบทอ่านวันนี้ก็เกี่ยวกับท่านนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับท่านก็บอกว่าบทอ่านจาก บทเทศโดยนักบุญยอห์นคริสโสสโตมพระสังฆราชข้อก็บอกสำหรับข้าพเจ้าชีวิตคือพระคริสต์เจ้าความตายคือกำไรท่านไม่ได้ยินพระวาจาของพระเป็นเจ้าหรือว่าเมื่อ 2-3 คนมารวมกันในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางเขามีที่ไหนบ้างที่พระองค์ไม่ประทับอยู่เมื่อหลายคนมาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในความรัก ข้าพเจ้าได้รับคำมั่นสัญญาจากของพระองค์แน่นอนข้าพเจ้าไม่ไว้ใจพละกำลังของตนเอง ข้าพเจ้ายึดมั่นในพระสัญญาของ พระองค์ซึ่งเปรียบเหมือนเครื่องค้ำจุนให้ความปลอดภัยเป็นท่าเรือที่สงบแม้ว่าโลกจะสับสนวุ่นวายข้าพเจ้ายังคงยึดมั่นในพระสัญญานั้นและจดจำคำสอนของพระองค์ นี่คือกำแพงและกองทัพที่ปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าคำสอนนี้คืออะไร จงรู้ไว้เถิดว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนสิ้นพิภพ ถ้าพระคริสต์เจ้าประทับอยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวใคร ถึงแม้ว่าคลื่นลมและทะเลความโกรธของผู้ยิ่งใหญ่จะโถมเข้ามาสู่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เห็นว่าไม่ผิดอะไรกับใยแมงมุมแท้จริงแล้วถ้าพวกท่านพี่น้องของข้าพเจ้าไม่เหนี่ยวรั้งข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้าก็จะไปเสียตั้งแต่วันนี้ข้าพเจ้าพูดเสมอว่าข้าแต่พระเจ้าขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ไม่ใช่เป็นไปตามผู้หนึ่งผู้ใดหรือตามความปรารถนาใดแต่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นี่เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งของข้าพเจ้าเป็นศิลาที่ไม่สามารถจะขยับเขยื้อนได้และเป็นเครื่องค้ำจุนที่มั่นคงถ้าพระเป็นเจ้าทรงพระประสงค์อย่างไรก็จงเป็นไปอย่างนั้นเถิดถ้าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณพระองค์ในพระกรุณาธิคุณข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะทรง มีพระประสงค์ให้ข้าพเจ้าอยู่ณที่ใดพวกท่านอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าก็อยู่ด้วยเพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันร่างกายย่อมไม่แยกจากศีรษะฉันใดศีรษะก็ไม่แยกจากร่างกายฉันนั้นเราห่างไกลกันเพียงระยะทางแต่เป็นหนึ่งเดียวกันในความรักแม้ความตายก็ไม่สามารถตัดเราให้ขาดจากกันได้ถึงแม้ร่างกายข้าพเจ้าจะตายไปวิญญาณยังคงอยู่และยังคงคอยระลึกถึงพวกท่านท่านเป็นประชากร เป็นพ่อเป็นพี่น้องเป็นลูกเป็นแขนขาเป็นร่างกายเป็นแสงสว่างของข้าพเจ้าและยิ่งกว่าแสงสว่างซะอีกแสงสว่างให้อะไรกับข้าพเจ้าเมื่อเทียบกับความรักที่ท่านให้ข้าพเจ้าแสงสว่างดวงอาทิตย์เป็นประโยชน์ต่อข้าพเจ้าในชีวิตเท่านั้นแต่ความรักของท่านนั้นเป็นมงกุฎ ให้ข้าพเจ้าสำหรับชีวิตหน้าครับนักบุญยอห์นคริสโสสโตมก็เป็นผู้ที่ฉลาดเก่งกาจและก็เข้าใจรู้ ลึกซึ้ง ในพระเป็นเจ้าเป็นนักปราชญ์ก็ว่าได้นะครับชีวิตของท่านนั้นก็หัวข้อที่บอกวันนี้ก็บอกสำหรับข้าพเจ้าชีวิตคือพระคริสต์เจ้า ท่านก็พูดชัดเจนนะบอกว่า พระคริสต์เจ้านั้นคือชีวิตหรือว่าพระองค์กับตัวท่านนั้นก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็แยกกันไม่ได้นะครับมันก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็ด้วยตรงนี้เองท่านจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าก็บอกแล้วใช่ไหมก็บอกว่า ใน สิ่งที่บอกจงรู้ไว้เถิดว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนสิ้นพิภพเป็นพระวาจาที่ท่านอธิบายถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้าของพระคริสต์เจ้าและแน่นอนคำสอน ของพระเยซูเจ้านั้นก็พูดเสมอถึงการเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้าและพระศาสนจักรเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในศาสนจักรของเราเนี่ยในศาสนาของเราเนี่ยจึงเรียกร้องความเป็นหนึ่งเดียวกัน และก็ที่ไหนมีความแตกแยกก็ต้อง พยายามที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ความแตกแยกนั้นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างมนุษย์มานั้นเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อพากันที่จะกลับไปยังบ้านพระบิดาและในโลกนี้ก็เป็น ชีวิตที่อยู่ในระยะหนึ่งกี่ปีก็แล้วแต่แต่ว่าผลสุดท้ายแล้ว เราจะต้องกลับไปและก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระบิดาให้ได้นะในคำสอนก็เป็นอย่างนั้นและท่านนักบุญก็ได้มาบอกพวกเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอให้เราได้ระลึกถึงชีวิตของการเป็นคริสตชนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยมีพระคริสต์เจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับนี่คือสิ่งสำคัญ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรมานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ